SKE ครับ บริษัทสาคลเอเนจีจำกัดมหาชนครับ กรุ๊ปไลน์กระซิบมา บอกว่างบดี ต้องรีบดู ทำอะไรอะ fact sheet อะ พลังงานเหรอ รู้ยิ่งดีดิ ก๊าซ ก๊าซธรรมชาติ แอล พี จี หรือว่า อะไร อ๋อ เอ็น จี วี เอ็น จี วี นะ เป็นสถานีก๊าซธรรมชาตินะ ขนส่งก๊าซด้วยนะ อืม กลุ่มปอนะนี่ กลุ่มปอนะ ดูรายใหญ่ก่อน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ SKE ครับ โห รายย่อยถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โคตรดีเลย รายใหญ่เป็นบุคคลครับ ถือเยอะด้วยนะ เฮ้ย บุคคลหมดเลยเหรอ บุคคลหมดเลยครับ ไม่มีใครเข้ามายุ่งเลยนะ ไม่มีกงมีกองอะไรเลยนะ ดูงบ SKE หน่อย สมาชิกก็บอกว่างบดี หนี้สิน หกร้อยสิบสี่ ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้าน โห นี่ยังน้อยอะ กำไร เจ็ดสิบสาม ล้าน ห้าสิบแปด ล้าน ยี่สิบเจ็ด ล้าน สามสิบเจ็ด ล้าน ถึงแม้จะเป็นกำไรที่ลดลง แต่ผมว่ายังทรงตัวได้อยู่ ยังทรงตัวได้อยู่นะครับ ยังทรงตัวได้อยู่ มันจะมองลดลงแหละ แต่ยังทรงตัวได้อยู่ มันขึ้นอยู่กับราคาก๊าซด้วย ราคาก๊าซด้วย เอา อี สี่ นะ ปันผลก็เคยดีนะครับ เคยดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ อืม ไปดูกราฟดีกว่า SKE ครับ ราคาปัจจุบันบาทหนึ่งตัง ราคาเส้นสองร้อยวัน เจ็ดสิบเก้า สตางค์ อ่ะ อย่างเงี้ยมันใกล้กัน อย่างเงี้ยมันใกล้กัน บางตัวนะ ราคาปัจจุบัน สามสิบ บาท ราคาเส้นสองร้อยวัน สิบห้า บาท โอ้โห ต่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวนะ นะครับ ดูภาพใหญ่หน่อยของ SKE อืม เห็นกราฟแบบนี้แล้วชอบ เห็นปะ คนเราอะเทรดคนเดียวมันไม่สนุกหรอก มันต้องช่วยกันหาหุ้นจริงนะครับ SKE เข้าตลาดเป็นหุ้น ไอ พี โอ ครับ อยู่ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะ สร้างราคาน่ารักไว้ สองบาท สามสิบแปด สตางค์ สร้างราคาน่าเกลียดไว้ สามสิบเจ็ด สตางค์ เป็นราคาน่าเกลียดที่เราอยากได้ มากมายนะครับ ตีเส้นเทรนด์กดลงมาเลยครับ จาก สอง บาทนะ ลงมา เศษสตางค์ อ่า ปรับเป็น เดย์ จัดทรงเส้นก่อน อ่ะ อย่างนี้ครับ SKE เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ เอ้า เป็นบอกเหมือนเส้นสองร้อยวันเลย ตรงนี้ครับ ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ตังค์ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ถ้ามองจริงก็ SKE ยังเป็นต้นเทรนนะครับ ถึงแม้จะไป step สองมันก็ ก็ถือว่าไม่ไกลครับ บาทเดียวห่างกันยี่สิบตังค์เองเนี่ย เนี่ย เนี่ย คือต้นเทรนมันแปดสิบตังค์ไง อันนี้มันบาทเดียว ห่างกันแค่ยี่สิบตังค์เองนะครับ SKE จะไปต่อหรือไม่ อืม แนวรับแรกครับ เก้าสิบสาม สตางค์ เก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ แนวรับแรกนะ เก้าสิบสี่ สตางค์ แนวรับถัดมา เก้าสิบ ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ แปดสิบสอง สตางค์ และ แปดสิบหก สตางค์ จริงๆมันไม่น่าหลุดตั้งแต่ เก้าสิบ ตังค์แล้วนะครับ ไม่น่าหลุดตั้งแต่ที่ เก้าสิบ ตังค์แล้วมันอยู่ที่ตลาดแล้วตอนนี้ว่าเออช่วยได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ แนวต้านแรกอยู่ บาทสอง บาทสอง บาทสองตังค์นะ แนวต้านถัดมาบาทเจ็ดตังค์ครับ แนวต้านถัดมาบาทสิบสี่สตางค์ และแนวต้านที่จะผ่านขึ้นไปแรงๆที่จะขึ้นแบบดีๆคือบาทสิบเก้าสตางค์ ผ่านบาทสิบเก้าไปไหนต่อไหมโอ้ มีกองนี้ก่อน กองนี้ต้องซับแรงขายก่อนเนี่ย ถึงจะไปบาทสิบเก้าบาทยี่สิบกว่าได้นะครับ ซับก่อนนะครับ ซับตรงนี้ก่อนนะนะครับ แต่โอกาสที่เขาจะผ่านบาทยี่ก็มีครับ ถ้าตลาดขึ้นได้ดีนะนะครับ เพราะก็กลับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วไง ถูกไหม แล้วกลุ่มน้ำมันก็กลับเป็นเทรนขาขึ้นทั้งหมด นำโดย พี ที อี พี คือสผเรานะครับ หุ้นใหญ่สุดนะ ของตระกูลน้ำมัน ปตทก็ด้วยนะ แต่ปตทมันช้านะครับ มันวิ่งแรงไม่ได้ ตลาดมันสะบัดนะครับ ผมก็ตีแนวต้านไว้ให้ เผื่อ SKE เขาวิ่งนะ คือตอนเราหาหุ้นเราต้องหาต้นเทรนนะครับ เราไม่หาปลายดอย เราไม่หาปลายดอยนะ คือเราหาต้นเทรนโอเค มันจะงบดีไม่ดีไม่รู้ครับ แต่ก็มาดูก่อนว่าเออ มันธุรกิจอะไรหรอ แล้วมันมีโอกาสที่มันจะธุรกิจนี้มันจะยังอยู่ในประเทศไทยเนี่ย พอไหวไหม มันยังเป็นปัจจัยสี่ ปัจจัยห้า ปัจจัยหก ใน ในธุรกิจ ในอุตสาหกรรม ในครัวเรือน ในชีวิตเราไหม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ เรามองประมาณนี้ สรุปแผน SKE ครับ แนวรับแรก เก้าสิบสี่ สตางค์ แนวรับหลังพิงฝาเนี่ย ผมให้ แปดสิบหก สตางค์กับ เก้าสิบ ตังค์นะ อย่าหลุดเลย หลุดตรงนี้มันจะไหลไป เจ็ดสิบเก้า สตางค์ได้ง่ายนะครับ อย่าให้ไปรอถึง แปดสิบสอง สตางค์เลยนะครับ ต้องวางแผนออกนะครับ มันหุ้นบาท สอง บาทเนี่ย มันจะเหวี่ยงแรงนะ เหวี่ยงแรงนะครับ แนวต้านแรกบาท สอง ตังค์กับบาท เจ็ด ตังค์ผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้เจอกันบาท สิบสี่ แล้วบาท สิบเก้า แล้วก็เบรกไปบาทยี่กว่าๆแต่ตรงนี้คุณก็ต้องซับนิดนึงอ่ะ ซับแรงขายนิดนึง เนี่ยแถวเนี้ยซับแรงขายนิดนึง ก่อนที่ทะยานคุณจะมองตัวเนี้ยคุณจะมองทีละยี่สิบตังค์ เช่น ผ่านบาทยี่ หรือบาทหนึ่ง ยืนบาทหนึ่งได้มองบาทยี่ ยืนบาทยี่ได้มองบาทสี่ ยืนบาทสี่ได้มองบาทหก ถ้าชนบาทหกแล้วย่อมามองบาทสี่ คือมองทีละยี่สิบตังค์ มองขึ้นมองลงทีละยี่สิบตังค์ ไม่ใช่เอ้ย เนี่ย SKE นะ สมมติมีเพื่อนมาบอก SKE เนี่ยยังไงก็ถึงสองบาทอ่ะ สองบาทไหน ตอนนี้เพิ่งบาทเดียว แล้ว สองบาทที่คุณพูดมาเมื่อกี้ แนวต้านสำคัญมาสองบาทสามสิบแปดสตางค์เอง ถูกไหม มันจะวิ่งพรวดพลาดไปสองบาทเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ นะคะ หุ้นมันไม่มีที่บังคับที่กดแล้ววิ่งเลยนะ มันจะมีกดแล้ววิ่งลงอะไหมล่ะ ถูกปะ เออ ประมาณนี้นะครับ นี่มันเป็นหุ้นพลังงานตัวหนึ่งนะ หุ้นพลังงานตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะ วางแผนออกด้วยถ้ามันหลุด แปดสิบหก สตางค์นะครับ แปดสิบหก สตางค์นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเทรนขาขึ้นตัวนี้ถ้ามองจริงคือมันต้นเทรนเลย ต้นเทรนหุ้นพลังงานหนึ่งตัวที่เป็นแก๊ส เป็นแก๊สนะครับ เป็นแก๊สนะ นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ